สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับเอาวันนี้มาครับสาวยโสเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับบรรยากาศดีดีเนาะแต่ว่าหอนๆเอาๆ <laughs> ร่มเย็นอยู่ข้าวหนึ่งพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ที่นี่ห่อน
เอา <chuckles>
กะ ได้อย่างนั้นมาพี่น้องเด้อ ตำสตอกุ้งสดพี่น้องโตบักใหญ่เลยเด้อุ้ยเด้งๆเลยตำสตอกุ้งสดแล้วก็หมึกสาย หมึกสาย ดอกงามๆเนาะแต่ว่าโตบักใหญ่มันได้ตัวนี้หน่อยตัวนี้แต่ว่ากุ้งใหญ่แห้งแล้วก็มีกุ้งดองซีอิ๊วพี่น้องเกาหลีนะซีอิ๊วเกาหลี
จ้ะ
ลงหันว่าซีอิ๊วเงาะซีอิ๊วงอคงว่าซั่น <laughs> มาพี่น้องแซ่บๆกันนี่ผักชะอมหรือผักขาหวานเฮาแล้วก็ผักกรอบๆเนาะ
ถั่วพูค่ะ
บักตัวผู้ แครอทเบบี้ เอาข้าวปุ้นขนมจีนอยู่ไส
นี่พี่จ้ะ
ลองดู เก็บหมูนำ
เอาลงเลยเนาะ
เอาลงเลยครับผม มื้อนี้ ลงทะเลพี่น้องเผ็ดๆแน่เด้อ
โอ้มัน
ยายร้อนบ่ได้มากินนำ เพิ่นว่ามันเผ็ดเพิ่นว่า
โอ้ยเส้นยาวเลย
เส้นยาวเลย
<chuckles>
ยาวไปพุ่นเลย
ยาวคือรถไฟ คือรางรถไฟอยู่ว่ะ
<laughs> รางรถไฟเกี่ยวยังกับรางรถไฟเนาะ
เอาแค่นี้กันเนาะ
สำเร็จกันก็ได้พี่น้องมาเสียบๆลงกันเด้อ นี่ผมก็มีกันเด้อ อุปกรณ์เสริมเด้อพี่น้อง
แก้เผ็ดอ่ะ
แก้เผ็ดกับแก้เขินได้นี่
<chuckles> เอาไว้ตรงนี้มันจังติดกรอบ
เอาจวดๆเลย สดน้ำมันเด้อพี่น้องเด้อ ชิมก่อนเด้อ เสียบของแท้เลยเอาได้กินเลยดีวะ
สตอกระเม็ดบักไงเลยจ้ะพ่นนะ
ลูกกินบ่ กินก่อนเลยได้ป่ะนะ
<chuckles> เอาเลยเนาะ
เอากุ้งดอง ตัวใหญ่พี่น้อง
ซุปก็มีเลยจ้ะ ตัวบักไงพุ่นนะ
หวานดีเหรอ กินกับปลาขา ขนมจีนมันต้อง ใส่น้ำ จะนัวเลยกัน โอ้เส้นกระปุ่นพี่น้อง งามอะไรเด้อ
เส้นยาวนะ
กุ้งกับตัวใหญ่แห้งเนาะ
น่าจะ แบบว่าคำเดียวบ่เบิด
ตัวละคำเลย
อืม
เนาะ หมึกสายนี่ ลวกแล้วก็เอาไปนอกน้ำแข็ง บ่กินบ่ผักขา บ่กินผักขาพี่น้อง
ถั่วพูบ่หั่ง
มักแต่กุ้งเลยมันใหญ่แห้ง หวานดีพี่น้อง มีทั้งกุ้งสดและกุ้งสะดุ้งพี่น้อง ผ่านน้ำร้อนนิดเดียวเนาะ แมงวัน
มาตลอดเวลานะแมงวันน่ะ
มีพี่น้องมันขอมาเนี่ย เพิ่นบอกว่า เมนูทะเลเนี่ยเพิ่นว่า เมนูทะเลเพิ่นว่าจัดเลยบัดนี้ แห้งอยากพอดีพี่น้อง
ยาก <laughs> ม่วนบ่ได้
มัน เจ้าถิ่นหลายไป เนาะ แบบไปเลย กินกับกุ้งสดเป็นยังไง ใส่เลยเด้อ
แคบหมูหรือกากหมูแบบนี้
มันเป็นกากหมู หวานดีนะ กุ้งดองไง มันตัวใหญ่ดี
ตัวช้ำๆเนาะ ตัวช้ำๆมันนะ
หวาน ลองดูล่ะ ลองบ่ วันไหลไป อย่างแซ่บเลยเนาะ
เริ่มมีลมมาเลย
ลมมาแล้ว อากาศร้อน เส้นพี่น้อง เส้นงามๆนี่เส้นก็ได้ มัน <laughs> บ่มุมมือหรอก
<laughs> เอาอีกบ่เส้น
เอามา
อืม
มันไงหนึ่งได้เยอะมาหลาย <laughs> อิ่มพอดี ซำหนึ่ง แก่เผ็ด เอาไป วันไรกัดบ่ขาดบ่
เอาหางบ่ค่ะ
แบ่งกัน เส้นปุ่นงามหลายเส้นยาวๆ
เป็นเหนียวๆดีแล้วจ้ะ อืมหมด
กุ้งได้มากขนาดตัวใหญ่ อืม อืม คักเลย เอามันเบิดเด้อ
ซอยกัน
เบิดแล้วแม่กินเก่งอ่ะเนาะ
อุตส่าห์ <laughs> เสี่ยงไว้เลย
เอาให้เด้อ หูอยู่บ่เสื่องไว้เด้อ <laughs> รับมุกละ อิ่ม อิ่มไปหน่อย บักหลายเนาะ กุ้งเป็นกิโล
เอาซอยกัน
เอ้าโตคนเดียว
เฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่กว่า
แซ่บของแท้พี่น้อง เบิดเลย
หลายสตอ
เผ็ด มันหยัง
แบบไหนเนี่ย
เนาะ กินพอดี เอาครับคลิปนี้ตำสะตอกุ้งสดหมึกสายพี่น้องแล้วก็มีกุ้ง หยังก็
กุ้งดองซีอิ้ว
กุ้งดองซีอิ๊วพี่น้องแซ่บของแท้เด้อพี่น้องเด้อกับขนมจีน ถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
มื้อนี้ยายหลอนบ่ได้มากินนำพอดีมันเผ็ดพี่น้องแล้วก็มันดิบแน่เนาะก็เลยสาวยโสมากินนำ ก็ แซ่บพี่น้องกินสองคนมันแซ่บนะครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุก Subscribe นะครับผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งได้เฮ็ดคลิปดีๆนะครับ ผู้ใดเข้าเบิ่งก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ให้สิ่งใดสิ่งนั้นเด้อพี่น้องเด้อมีความสุขหลายๆนะครับ นะเอามื้อนี้มื้อหยังหลายเนาะเผ็ดแห้งพี่น้องแค่นี้พี่น้องเดี๋ยวพ้อคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ